สวัสดีครับ อยู่ผมIntharatFightนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการใหม่นะครับก้าวแรกสู่สังเวียนครับ วันนี้ก็อยู่ที่บางบัวทองนะครับผม จังหวัดนนทบุรี ซอยลำโพ33วันนี้ก็อยู่ที่ค่ายนะครับ ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับ ทีมเก่าเราเอง สวัสดีครับ อยู่ผมIntharatFightนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการก้าวแรกสู่สังเวียนนะครับผม by IntharatFightครับ วันนี้ก็อยู่แขกรับเชิญครับพี่
ครับสวัสดีครับผมซันเดย์บูมเด็กเซียนครับ
วันนี้ก็จะมาเจาะลึกชีวิตการเป็นนักมวยก้าวแรกที่เข้ามาสู่วงการมวยของซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับผมพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผมชื่ออะไรครับพี่เป็นคนพื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จักรพันธ์คุ้มสุพรรณครับหรือซันเดย์บูมเด็กเซียนครับเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
จังหวัดเชียงใหม่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
ครับ ปีนี้จะเข้า27ปีแล้ว
27 ปีแล้วเดี๋ยวย้อนกลับไปในวัยเด็กเลยพี่
ได้ได้ได้
ในวัยเด็กก่อนจะเข้าเวที ก่อนจะเข้าใน
วงการมวย
วงการมวย เป็นมายังไงครับพี่ถึงได้เข้าวงการมวย
ก็ตอนแรก ก็ครูที่โรงเรียนเก่าสมัยเรียนม.3ตอนนั้นม.3เทอม2อ่ะ เขาพาไปเปรียบเขาแบบเขาบอกเฮ้ยมึงอยากต่อยมวยไหมอะอยากเขาเลยพาไปเปรียบมวยไง แล้วไปเปรียบก็ได้คู่มาช่วงนั้นก็เป็นเดือนกุมภา
อืม
เขาเปรียบเหมือนจะต่อยงานวันวาเลนไทน์อ่ะใช่เขาจัดทุกปีอะไรประมาณนี้ไง
อ๋อ ผมเพิ่งเคยเห็นนะมวยวันวาเลนไทน์มวยจัดมวยวันวาเลนไทน์
ใช่ มันมีทุกปีจริงๆอ่า
เดี๋ยวผมถามนี้นิดนึงพี่ครอบครัวพี่ตอน เป็นไงครับพี่ฐานะ นักมวยแต่ละคน
ฐานะก็
มันว่า
สำหรับพี่ของพี่ก็พอมีพอกินอ่ะก็ไม่ลำบากมากใช่เพราะว่า
ของพี่เป็นไง ไม่ลำบาก นักมวยพอกินแล้ว
ใช่
ครอบครัวของพี่ พ่ออะไรเงี้ยมีเป็นนักมวยไหมครับ
ไม่มีนะพ่อพี่เป็นทหารปู่ก็เป็นทหาร ไม่มีนักมวยสักคนเลยญาติพี่น้องไม่มีเลย
อ่า คือสายเลือดไม่ใช่นักมวย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็ครั้งแรกครูพาไปเปรียบใช่ไหม
ใช่พาไปเปรียบครูโรงเรียนพาไปเปรียบ
ไปเปรียบวันวาเลนไทน์หรือว่า
ไปเปรียบก่อนวันวาเลนไทน์เพราะต่อยวันวาเลนไทน์
ไม่ใช่เปรียบเช้าต่อเย็นใช่ไหมพี่
ไม่ใช่เปรียบอาทิตย์นี้ต่อยอาทิตย์หน้าอะไรประมาณนี้ไง
เปรียบไว้ล่วงหน้า
ใช่ใช่
แล้วเสร็จนี้ครูพาไปเปรียบได้คู่
ก็ได้ครู
แล้วกลับมาเป็นไงพี่ก่อนหน้าไปเปรียบไม่เคยซ้อมใช่ไหม
กับ ไม่เคยไม่เคยแม้แต่
งั้นก็แสดงว่ามีเวลาซ้อมแค่อาทิตย์เดียวดิ
ใช่
ต่อยครั้งแรก
ใช่เป็นคนไม่ค่อยชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
ตอนเด็กกันนะ
เออชอบ
แล้วไม่ถึงอยู่ดีเขาถามต่อยมวยไม่อยากต่อยมวย
ก็ชอบพี่บัวขาวไงเราชอบดูมวยดู ดูไทยไฟท์อย่างเงี้ย ก็
อ๋อ
ช่วงนั้นก็แบบ จินตนาการชกเตะอะไรเป็นบัวขาวเล่นกับเพื่อนก็เป็นอย่างเงี้ยเราเออเราชอบอย่างเงี้ยครูเขาเห็นไง
เออ เออ อ๋อ ตอนไทยไฟท์กำลังพีคๆแล้วก็
ใช่เราชอบ
บัวขาวกำลังดังๆนะ
เออเราชอบเล่นกับเพื่อนอย่างนี้แหละ
อืม
กับเออ
ทีนี้ครูมวยคนแรกของซันเดย์คือใครครับพี่
แกพี่ลอยแกเป็นคนอำเภอฮอด
อืม
ใช่
นักมวยเก่า
น่าจะใช่แหละเขาน่าจะนักมวยเก่า
แล้วซ้อมอยู่ที่ค่ายหรือซ้อมอยู่ที่โรงเรียน
ที่บ้านแกเลยบ้านแกซ้อมเป็นทรายเลยนะแล้วก็มี
ที่บ้าน ไม่มีเวทีไม่มี
ไม่มีมีเป้า
ตอนอายุเท่าไหร่นะพี่
มีกระสอบตอนนั้นอายุ15แล้ว
อืม
ม.3 เทอม 2
นี่นะครับ ถือว่าเริ่มมวยก็ไม่เริ่มมวยเร็วนะครับเริ่มชกมวยตอนอายุ15 สายเลือดก็ไม่ใช่สายเลือดนักมวย
ใช่
เดี๋ยวมาฟังครับแต่ว่าดีกรีเป็นแชมป์เดี๋ยวเราดูเป็นยังไงก็คือว่าพอซ้อมอยู่ กับ พี่ลอย
ใช่ใช่พี่ลอย
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ใช่
ก่อนต่อยมีเวลาหนึ่งอาทิตย์ ทีนี้ก็ ซ้อมมีเพื่อนด้วยซ้อมด้วยกัน
ก็มีต่อยวันเดียวกันก็มี
อ๋อมีเพื่อนเนี่ย
ว่าใช่
แล้วก็ไปต่อยไฟแรกที่อะไรพี่
ชื่อ บัวแล้งน้ำ
บัวแรงน้ำ <laughs> คือมันหมายความว่ายังไงพี่บัวแรงน้ำ
คือ ตอนแรกอะต้นเหตุก็คือชอบบัวขาวไง
อ่า
ก็อยากใช้แบบชื่อบัวขาวต่อยครั้งแรกอะเออก็บอกครูครูครับผมขอใช้ชื่อบัวขาวนะครับแกก็ได้แล้วทีนี้แก
อ๋อ ไอเราคิดว่าชื่อบัวขาว
ใช่แล้วทีนี้แกก็บอกว่าชื่อบัวแล้งน้ำนะ
บัวน้ำแล้วฟังดูก็แปลกนะพี่
เออไอเรา มันแบบฟังแล้วความหมายมันไม่ดีอะคือบัวแล้งน้ำคืออะไรวะคือ โอ้โห
<laughs> ครั้งแรกต่อยกับใครพี่จำได้ปะ
คนน่าจะชื่อเพชรใหม่นะแต่เป็นมวยบ้านๆเหมือนกันแหละแต่ว่าเขาเคยต่อยเราไม่เคยต่อยนะเขาเคยต่อยอยู่หนหนึ่งเราไม่เคยต่อย
อ๋อ อืม เป็นไงพี่ผลวันนั้นเป็นไง
ก็ชนะคะแนนแต่ต่อย3ยก
ชนะคะแนนต่อยสามยก
ใช่ตอนนั้นน้ำหนัก39โลเอง
ถือว่าตัวเล็ก
ใช่อยู่
อายุ 15น้ำหนัก 39ถือว่าตัวเล็ก
ใช่ใช่ตัวเล็ก
ไฟต์แรกได้ค่าตัวเท่าไหร่พี่
ได้1,000 บาทแล้วก็ค่าชนะอีกพันเป็น 2,000
อืมไม่ธรรมดาพี่ช่วงแรก
เยอะเยอะ
ได้ 2,000เลย
จริงเยอะจริง
แล้ว พี่ซันเดย์พอจำได้ไหมพี่แบบความรู้สึกนั้นเป็นไงเราชนะด้วยใช่ไหม
ใช่ชนะด้วย
ชนะได้เงิน2,000
ใช่
ความรู้สึกนั้นเป็นไงพี่
ตอนนั้นดีใจดีใจแล้วรู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าเอ้ย เราแบบคิดในใจว่าเอ้ยตอนนี้กูเป็นนักมวยเต็มตัวแล้ว
เหรอเราเป็นนักมวย
<laughs> เออแล้วสองก็คือแบบเอ้ยเราสามารถหาเงินได้เองแล้วทั้งที่เราแบบอยู่ม.3อะตอนนั้นเนาะตอนสมัยก่อนอะใช่ปะ
เออ 2,000 มันเยอะนะพี่
เออเมื่อก่อนมันไม่ได้เหมือนสมัยไม่ได้เก่งเหมือนเด็กสมัยนี้ที่มี
อืม
แบบโซเชียลหาเงินได้ไงสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลที่จะหาเงินหาช่องทางเงินได้ใช่ปะเออ
อืมใช่ใช่ อืม
แล้วทีนี้เราก็ดีใจแบบเอ้ยได้ที่ได้เงินได้ชกมวยอะไรประมาณนี้ไงตอนนั้น
เสร็จนี้หลังจากแพ้ปุ๊บ ติดใจเลยพี่ ความรู้สึกนั้น
ก็ติดใจก็ชอบชอบแล้วก็ได้ดูพี่บัวขาวทุกครั้งเลย
แล้ว ซ้อมซ้อมต่อเลยไหมครับ
ไม่ไม่ได้ซ้อมต่อก็คือหายเลย คือไม่รู้จะต่อยยังไงไม่รู้จะซ้อมที่ไหนเพราะว่า
อ๋อ
บ้านพี่กับบ้านพี่ลอยห่างกันเป็น10 โลอะไรประมาณนี้ไงก็
อ๋ออ๋อพี่หมายความว่าแบบที่ได้ชกเพราะว่ามีเขามาจัด
ใช่
เขามีเขามาจัดในพื้นที่พอดี
ก็ไม่เชิงว่าพื้นที่หรอกก็แถวแถวก็ไกลอยู่ก็ห่างกัน10 โลแหละแถวบ้านพี่ลอยแหละใช่
อ๋ออ๋อ ก็คือว่ายังพอไปชกได้แต่ที่พอเราชกจากไฟนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ไม่รู้จะไป
ใช่
ชกที่ไหนใครจะหารายการให้จะซ้อมกับใครถูกไหม
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ถูก
แล้วหลังจากนั้นก็คือ แล้วก็ซ้อมเองต่อหรือว่าเราก็หยุดพักเรียนหนังสือเลย
หยุดพักเรียนก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปเลยไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเกี่ยวกับมวยเลย
เออ แล้วทีนี้ หลังจากนั้น ยังไงถึงเกิดไฟท์ที่สองได้พี่
ไฟต์ที่สองก็คือพอเรียนจบใช่ไหม เรียนจบก็มาอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่มาอยู่กับพ่อ
อ๋อมาอยู่กับพ่อตอนนี้อายุเท่าไหร่พี่ตอนแรกต่อยสิบอายุตอนครั้งแรกอายุ15
ใช่
แล้วย้ายมาอยู่กับพ่อตอนอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นน่าจะเข้า16ได้แล้วเพราะเรียนปวชหนึ่งแล้ว
16 แสดงว่าต่อยครั้งแรกกับครั้งที่สองนี่ห่างกัน1 ปีเลย
ก็เกือบเกือบปีแหละ
เกือบปีอ่ะ
เกือบปีได้
แล้วมาอยู่กับพ่อปุ๊บ แล้วคือ ยังไงพี่
ก็ตอนแรกก็ไม่อะไรก็ดูตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะต่อยอะไรนะใจแบบอยากไป ทำตามเหมือนพ่อไงเป็นทหารอะไรประมาณนี้แหละเออ
อ๋อ รับราชการ
ใช่แล้วทีนี้ไปเห็นดูแบบ มวยไทยไฟท์เงี้ยก็แบบเฮ้ยอยากต่อยบ้างว่ะเอออยากเป็นเหมือนเขาอะไรประมาณนี้แหละก็คิดแค่นั้น
อืม
ก็เลยแบบ ไปหาค่ายมวยแถวใกล้ๆไป ลองสมัครเป็น
ขับรถด้วย
ลูกค้าเขาดูอะไรไปดูก็ search ดูในโทรศัพท์นี่แหละช่วงนั้นก็มีโทรศัพท์แล้วมัน
อืม
เครื่องประมาณนี้แหละไอ้ซัมซุงแชมป์อ่ะอืม
อ๋อ ก็ search ดูหมายถึงว่าก็เราไม่ได้จะไปเป็นนักมวยเราก็จะ
ใช่
หมายถึงว่าเราก็ไปเสียตังค์เรียนเพื่อจะเรียนมวย
ใช่ เดือนละตอนนั้นจำได้เลยเดือนละ1,200
อ๋อ
ใช่
แล้วไปเจอค่ายไกลจากบ้านไหมพี่
ก็ไกลก็ไม่ไกลเท่าไหร่ก็พอๆใกล้ๆพอไปได้อะ
อ่า
แต่ผ้าเช็ดตัวดิ
แล้วไปซ้อมอยู่กี่เดือนครับถึงได้ ต่อยไฟท์ที่สอง
แดงก็ได้สีแดงก็ได้
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
ใช่ ก็คือตอนแรกก็ไปซ้อมก็แล้วบอกทางเขาบอกว่าเอ้ยเราเคยต่อยมวยมาแล้วแบบผมเคยต่อยมวยมาครั้งหนึ่งแต่ผมถ้าเกิดว่าผมจะต่อยอีกอะไรประมาณนี้ไง
อืม
ได้ไหมเขาบอกถ้าอยากต่อยเดี๋ยวพี่เสนอให้แต่ลองเตะเป้าอะไรกับเขาดูก่อนก็เตะดูเขาบอกโอเคได้
อืม
ก็เลยจัดไปเขาเลยพาไปต่อย
อ๋อหลังจากตอนแรกไปเป็นนักเรียนมวยที่ยิมเขาชื่อค่ายอะไรนะพี่
ใช่ ปอศิลภัยยิม
ผมจะมาของใครแล้ว
ของพิสิทธิ์ศิลภัยครับ
ตอนนี้ยังอยู่ไหมพี่ยังทำมวยอยู่
อยู่ตอนนี้แกก็ไปสอนมวยอยู่ประเทศจีนแล้วตอนนี้
ไม่หมายถึงว่าค่ายแกยังอยู่ที่
ไม่อยู่แล้วใช่ปิดตัวลงแล้ว
ปิดตัวลงแล้ว อ๋อ แล้วก็คือไปต่อยเขาก็หารายการให้จากเป็นนักเรียนก็เป็นขอเป็นนักมวย
ใช่
ทีนี้เราก็ไม่ต้องจ่ายแล้วใช่ไหมรายเดือน
ไม่จ่ายแล้ว
ไม่ต้องจ่ายเราไปเป็นนักมวยเลยทีนี้
ใช่
ทีนี้ก็ไปต่อยไฟท์ที่สอง
ไฟต์ที่สองแล้วก็ต่อย
ที่ไหนครับ
ที่สนามมวยกาแล ใช่ก็
อยู่ที่เชียงใหม่
อยู่ที่เชียงใหม่เหมือนกัน ก็ไปต่อยก็แพ้คะแนนอ่ะต่อย5 ยกก็แพ้
เป็นงานวัดหรือเป็นอะไรพี่
เป็นบาร์แบบฝรั่งเขาลูกค้าใช่เขาจะเก็บแต่ฝรั่งอะแต่คนไทยเขาก็เข้าไปดูฟรีอะไรประมาณนี้แหละใช่
อ๋อต่อยในบาร์ฝรั่ง อืม เออ แล้วผลเป็นไงพี่วันนั้นไฟท์ที่สอง
ก็แพ้คะแนนก็ บอบช้ำอยู่เลยอ่ะ ก็เจ็บอยู่ตอนนั้น
แล้วไฟท์ที่สองได้ค่าตัวเท่าไหร่
800
800ไฟต์แรกได้1,000ไฟต์สองได้ 800 อ่า
ใช่ ใช่
แล้วเป็นยังไงพี่ความรู้สึกที่แบบได้ลิ้มรสแบบ การพ่ายแพ้ครั้งแรกท้อไหมอยากเลิกไหม
รู้สึก ก็ไม่รู้สึกแล้วรู้สึกเฉยๆก็แบบอยากต่อยต่อเพราะ มีคนยิ่งมีคนมาเป่าหูแล้วแบบถ้ามึงวันมึงได้ต่อยมวยไปเรื่อยๆมึงอาจจะได้ต่อยกรุงเทพ ต่อยลุมพินีราชดำเนินได้เป็นมวยเงินแสนเงินหมื่นอะไรประมาณนี้ไง
แล้วตอนพี่รู้จักไหมเงินแสนเงินมันเป็นมวยเงินแสนคืออะไร
ไม่รู้เขาก็อธิบายว่านี่นะค่าตัวเท่านี้เท่านี้แล้วเป็นแชมป์เวทีมาตรฐานอะไรประมาณนี้ คือเราได้ฟังได้เขากรอกหูบ่อยๆ เราก็แบบเฮ้ยน่าสน เราอยากไป
แต่เราไม่รู้จักไอ้มาตรฐานลุมพินีราชดำเนินคืออะไรเราไม่รู้ใช่ไหมตอนเราเป็นเด็ก
ใช่ ใช่พอเรามาอยู่คลุกคลีเรื่อยๆเราก็เริ่มรู้ไง
อืม เรียกเป้าหมายของเราก็คือแค่ว่าดูไทยไฟท์เราอยากต่อยมวย
ใช่ใช่อยากต่อยอยากต่อยอยากเป็นนักมวยแค่นั้นแหละอยากเป็นนักมวยธรรมดาไม่ได้คิดอะไรมาก
อ่า แล้วสิ่งนี้ก็ต่อยไปเรื่อยๆเดินสายในเชียงใหม่
ใช่
จนเท่าไหร่พี่ต่อยมันกี่ที ถึงได้เข้ากรุงเทพหรือไม่หรือว่ายังต้องหรือจะมีย้ายไปไหนอีกไหมย้ายค่าย
ก็ อยู่กับแกได้ประมาณเดือนสองประมาณ2 เดือนได้แล้วมั้งประมาณถ้าจำไม่ผิดนะไม่เกิน3 เดือนนี่แหละ
เดือน3 เดือน
ใช่ก็ย้ายไปอยู่ค่ายมวยชายใหญ่
ตอนแรกอยู่ค่าย
ปศิลภัย
ปศิลภัยประมาณ3 เดือน
น่าคิดว่าใช่
จากไฟท์ที่สองอ่ะจนถึงก่อนจะไปย้ายไปอยู่ชายใหญ่
ใช่
ต่อยประมาณกี่ทีนะพี่
เกือบ20ได้นะ
เกือบ20 ที 3 เดือน
ใช่เกือบใช่ ต่อยเกือบ
3 เดือนเกือบ20 ทีก็ถือว่าเยอะมากนะพี่
3วันที4 วันทีก็ต่อยบางทีเราชนะน็อกเราไม่เจ็บตัวแล้วก็ต่อยอีกไงช่วง
เดี๋ยวต้องแจ้งครับเดี๋ยวเผื่อผู้ชมไม่รู้แบบคือว่าสมัยแต่ก่อนถ้าเราเป็นเด็กต่อยมวยหากระดูกตามภูธรมันจะไม่มีกฎมันไม่ได้มีกฎว่าต้อง21
ใช่
วันเหมือนกรุงเทพเหมือนอะไรคือเราต่อยได้ตลอดหาสร้างกระดูกสร้างอะไรอย่างเงี้ยอ่านี่พี่ก็ต่อยไปสามระยะเวลา3
ใช่ใช่ใช่
เดือนที่อยู่กับค่ายนั้นพี่ก็ต่อยประมาณ20 ที
ใช่อาทิตย์หนึ่งก็ ตีไปอาทิตย์หนึ่งก็เกือบ3 ทีได้ อาทิตย์หนึ่ง
3 4ทีแล้วแต่
อย่างแบบอย่างมากเลยนะแต่ถ้าอย่างมากก็3 ทีบางทีก็อาทิตย์ละสองบางประมาณบางทีก็อาทิตย์ละครั้งแค่เนี้ย
อืม อืม แล้ว ประมาณ20 ทีใช่ไหมตอนที่อยู่ค่ายนั้น
เกือบน่าจะเกือบนะแต่ใช่ตีตีไปน่า
เกือบ20 ที แล้วก็ย้ายไปอยู่ ชายใหญ่มวยไทย
ใช่
ตอนนั้นใครเป็นเจ้าของครับพี่
พี่อาร์ตเชลซีศูนย์กีฬาวัดเกต
อ่าแล้วเป็นมาไงพี่ทำไมถึงได้ไปอยู่ชายใหญ่มีเหตุอะไรทำไมถึงต้องไปอยู่ชายใหญ่
ก็ ด้วยการซ้อมแบบ พอนักมวยในค่ายก็ไม่มีคู่ซ้อมคู่ปล้ำไงเราก็ไม่มีคู่ซ้อมคู่ปล้ำบวกเทรนเนอร์เขาก็แบบมีลูกค้าเขาเข้าเยอะเขาไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขาเลยแนะนำ
คือว่าดูแลไม่ทั่วถึง
ใช่เพราะว่าค่ายมวยชายใหญ่เขาทำแบบมวย มีนักมวยใช่ใช่
มวยชกด้วย มีเรียนมวยด้วย
ใช่แล้วมีฝรั่งคอยซ้อมมีคนเป็นมวยเยอะอะอยู่ทางนู้นอ่ะ
อืม อ๋อ ทีนี้ก็ไปอยู่กับเขา
ใช่ไปอยู่กับเขา
ไปอยู่กี่เดือนพี่ถึงจะได้ต่อยไปอยู่ชายใหญ่
พี่อยู่กับแกตลอดเลยอยู่ชายใหญ่อ๋อต่อย
ไม่ตอนเริ่มแรกอะแล้วไปอยู่กับเขากี่เดือนพี่ถึงจะได้ต่อยตั้งแต่ไปอยู่
ไม่ถึงเดือนอาทิตย์2 อาทิตย์ก็ต่อยเลยใช่ใช่
ก็ต่อยแล้ว แล้วสิ่งนี้เอ้ยเดี๋ยวพี่ ตอนมาอยู่ไอ้ศิลปไทยพี่มาชื่ออะไรนะ
ชื่อดาวเหนือปอศิลภัย
ดาวเหนือแล้วพอมาอยู่ชายใหญ่เปลี่ยนอีกไหม
ใช่ เปลี่ยนเป็น เต็งหนึ่งศิษย์ยอดเซียน
เต็งหนึ่งสี่ยอดเซียน
ใช่เพราะตอนนั้นพี่คฤหาสน์สสุภาวันเขามาทำ อยู่พักหนึ่งอยู่ค่ายมวยชายใหญ่ก็เป็นศิษย์ยอดเซียน
อ๋อ พี่คฤหาสน์นะคฤหาสน์
ใช่
ได้อยู่กับยอดมวยเลย
แต่ไม่ตอนนั้นไม่ได้อยู่แต่ว่าแค่แบบ ตอนที่พี่มาแกไปแล้วแต่ว่าแบบเขา
อ๋อ
ใช้เป็นศิษย์ยอดเซียนก่อนไม่เคยแบบได้ซ้อมกับแกแต่ว่าถามว่ารู้จักสนิทกันไหมก็รู้จักสนิทกัน
อ๋อ อ๋ อ อ๋อแล้วก็ต่อยมาเรื่อยๆต่อยมาเรื่อยๆตอนอยู่กับชายใหญ่
ใช่
แล้วพออยู่กับชายใหญ่ต่อยจนได้ขึ้นกรุงเทพเลยพี่
ใช่ต่อยจนเข้ากรุงเทพเลยต่อยพอตอนนั้นมาชิงจะชิงแชมป์มวยสยามภาคเหนือรุ่น105 ปอนด์แหละ แล้วทีนี้ที่ค่าย
อ๋ออันนี้คือกำลังจะเข้าสู่กรุงเทพแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวผมถามก่อนคือตอนที่พี่เดินสายภูธรเนี่ยพี่เคยได้รับค่าตัวมากสุดเท่าไหร่
อ่า มากสุด5,000
มากสุด5,000
ใช่
อ๋อจาก1,000ก็สู่5,000แล้ว
ใช่
อ่าเสร็จทีนี้แล้วระหว่างที่ต่อยภูธรเคยได้แชมป์ได้อะไรไหมพี่เคยได้ชิงแชมป์ได้อะไรบ้างไหม
ก็ ถ้าแชมป์ใหญ่ๆก็
ไม่แบบตามแชมป์อะไรเงี้ยแบบ
ก็มีแชมป์
สมัยเด็ก
ไอสนามมวยเชียงใหม่ของป่ารอฮาเล่
อืมของบาลองฮาเล่
ใช่แล้วก็8 จังหวัดภาคเหนือแล้วก็ที่ภูมิใจก็มีมวยสยามภาคเหนือ ใช่ในตอนนั้น
อ๋อ อ๋ออ๋อหมายถึงว่าเดี๋ยวค่อยเล่าตอนมวยสยามหมายถึงว่า
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้ก็คือว่าเราก็เริ่มมีชื่อแล้วเราถึงจะได้ชิงมวยสยามแต่ต้องเล่าอีกก่อนคือว่าแต่ละภาค
ใช่ใช่ ใช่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 
เหนืออีสานใต้อะไรเขาจะมี ชมรมมวยสยามภาคใต้อีสานหรืออะไรเหนืออะไรเงี้ยคือว่าเราต้องมีชื่อต้องมีระดับถึงเราจะได้ชิงอ่ะถือว่าพี่ก็เบอร์ต้นๆของเหนือแล้วตอนนั้น
ใช่ ใช่ ก็ใช่ก็ตอนนั้นก็
แล้วทีนี้ก็ มีรายการจะชิงแชมป์มวยสยามภาคเหนือตอนนั้นรุ่นกี่กิโลครับจำได้ไหม
105 ปอนด์
105 ปอนด์
ใช่
ตอนอยู่ชายใหญ่
ใช่ใช่ใหญ่มวยไทย
แล้วไฟท์ที่ชิงแชมป์ก็ซ้อมอยู่ชายใหญ่
ตอนนั้น ก็ไปซ้อมอยู่ค่ายววัฒน์ไปเก็บตัวประมาณ2 อาทิตย์เพราะ
เดี๋ยวนะบริวัฒน์นี่อยู่กรุงเทพใช่ไหมพี่
ใช่
อ่ะแล้วทำไมเราถึงไม่ซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่เหมือนเดิม
เพราะว่าไม่มีคู่ปล้ำ มีแต่เทรนเนอร์แต่ไม่มีคู่ปล้ำเพราะช่วง
อ๋อ
นั้นมวยรุ่นเดียวกันก็เลิกไปหมดแล้วใช่ไหมก็เลิกก็เลยต้อง
อ๋อ ระยะเวลาจากตรงนั้นนะพี่จาก16 ปีอะจนถึงพี่จะได้มาชิงแชมป์ที่มวยสยามภาคเหนือ กี่ปีพี่
อ่า ก็สี่ตอนนั้น3 ปีได้มั้ง3-4 ปีอ่ะเพราะ 19 20ประมาณ
อ่า ก็เท่ากับ 20
19 20ได้เพราะตอนนั้นน่าจะเรียนตอนนั้นเรียนจบแล้วใช่
อ่างั้น ก็แสดงว่าพี่สร้างกระดูกสร้างชื่อเสียงในภูธร ระยะเวลา
สี่
เกือบ4 ปี
ใช่ใช่ประมาณ4
อ่า
ปีอ่ะ
เสร็จนี้ก็
ตีไป 4 ปี
มีรายการนัดใหญ่จะได้ชิงแชมป์มวยสยามภาคเหนือก็คือมาซ้อมอยู่กับววิวัฒานนท์
ใช่ ใช่
คือเขารู้จักกันใช่ไหมพี่ใคร
คือเทรนเนอร์พี่ พี่ยอดนิยมยุทธการกำธรแกรู้จักกับ ลุงวีก้องล่าสิทธิ์หมดโสที่เป็นเทรนเนอร์อยู่วอยวัดก็เลยมาฝากขอมาซ้อมหน่อยเพราะว่าเทรนเนอร์พี่แกจะไปสอนมวยอยู่นิวซีแลนด์
อ่า บริวัตร อ๋อแล้วเสร็จทีนี้พี่มาอยู่ววิวัฒนานนท์
ใช่ ใช่
เก็บตัวแฟนมาเก็บตัวกี่อาทิตย์พี่ก่อนจะต่อยชิงแชมป์
คือ2 อาทิตย์แต่ก่อนหน้านี้คือพี่ทำร่างกายไว้ก่อนแล้วไงเตะอะไรไว้ก่อนอยู่เชียงใหม่ไว้ก่อน
อ๋อ ตอนอยู่เชียงใหม่คือทำร่างกายรอไปเร่งเต็ม่ที่ที่ววิวัฒน์
ใช ใช่
แล้วพี่ยุคนั้นอ่ะพี่จำได้ไหมว่าววิวัฒน์อ่ะ มีใครมั่งที่ซ้อมอยู่ววิวัฒน์ยุคที่พี่ไปครั้งแรกที่ก่อนจะต่อยชิงแชมป์
ยุคนั้น ตอนนั้นจะมีมวยฝากมีจากตมศรีมีพวก พี่ดนกิจแล้วก็พี่อวตารแล้วก็มี ใครนะอีกคนหนึ่งอ่ะ ไอ เพชรเขาวังอ่ะ
อ๋อมังกรทอง
เออมังกรทองใช่ตอนนั้นจะต่อยช่องเจ็ดใช่
มังกรทอง แล้วของมวยของววิวัฒน์มีใครพี่ มีพี่
ตอนนั้น มี ตอนนั้นไม่มีมีแต่
พี่
มวยใหญ่มี ไอราศีสิงห์ววิวัฒนานนท์ตอนนั้น พี่มาตอนนั้นมีตอนนั้นพวกพี่โคจสารกับวีรชัยยังไม่มาตอนนั้นอ่ะคือเขาหยุดพักเขามาอีกทีตอนพี่ขึ้นมาอยู่จริงจังแล้ว
อืม อ๋อคือว่าตอนแรกมาฝากซ้อมของก็จะมีพวกมวยฝากซ้อมของเครือเขาพวกตมศรีก็มีพวกพี่นรกิจก็เพิ่งกลับมาต่อยวัน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็พี่อวตาร
ใช่
พวกของตมศรี ทีนี้ก็ซ้อมสามอาทิตย์ใช่ไหมเก็บตัว3 อาทิตย์
ใช่ก็เกือบ3 อาทิตย์ได้
ทีนี้ก็กลับไปต่อยที่ไหนพี่ตอนชิงแชมป์มวยสยามภาคเหนือ
ต่อยสนามมวยท่าแพ
ภาษามวยค่าแพ้เป็นไงพี่ผลชิงแชมป์
ก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนนค่าตัวเท่าไหร่พี่ตอน
ใช่ ตอนนั้นได้ 2,500
ชิงแชมป์ อ๋อแต่ว่าแต่ก็ได้ชิงแชมป์
ใช่
เป็นแชมป์ของภาคเหนือรุ่น105 ปอนด์
ใช่
เสร็จทีนี้หลังจากได้แชมป์ก็เข้าสู่กรุงเทพเลยพี่
ก็พักอาทิตย์หนึ่งลุงวีเขาโทรแบบว่าเออเข้ามาเก็บตัวมาซ้อมเผื่อจะได้ต่อยกรุงเทพไงก็
อืม
เออก็เราเออในใจเราก็ตอนนั้นอ่ะคือความฝันเราอ่ะ เราอยากไปเหยียบเวทีราชดำเนินลุมพินีอย่างเงี้ยเราอยากต่อยราชดำเนินลุมพินีอยาก
อืม แต่ต่อยเวทีมาตรฐาน
ใช่อยากเป็นคือตอนนั้นอ่ะเรารู้จักมวยรู้จักอะไรแล้วไงเราอยากเป็นมวยเงินแสนอยากเป็นแชมป์อะไรประมาณนี้แหละเออเราก็แบบ
อืม อืม
รีบไปเลยแล้วก็ไปซ้อม ไป ซ้อมเป็นเดือนหลายเดือน2 เดือนอะกว่าจะได้ต่อยแล้วก็ต่อยแบบหลังคู่เอกไม่ได้ต่อยคู่หนึ่งนะ
ตอนแรกที่เข้ามาในกรุงเทพเลยพี่ต่อยสายศึกของใครครับตอน
ของสจวิชิตเพราะว่า
สจวิชิต
ลุงแอดสิงห์ท่าเรือแกแนะนำแกเสนอไป
อยู่ชกไปที่ไหนพี่ตอน
เวทีมวยรังสิต
รังสิตอ๋อสจวิชิตอยู่รังสิตตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พี่ก็ต่อยหลังคู่เอก
ใช่ก็ต่อยหลังคู่เอก
คืออย่างนี้ครับคือว่ามวยที่กรุงเทพมาปุ๊บจะได้ต่อยหลังคู่เอกก่อนสมมุติว่ามวยมี แปดคู่ราชดำเนินมีแปดคู่ก็มวยในรายการก็จะมีหกคู่คู่เอกคือคู่หก คู่หลังคู่เอกคือคู่เจ็ดคู่สำรองอีกก็คือคู่แปด พี่ก็ต่อย
ก็ต่อยสุดท้ายอ่ะ
คู่สุดท้าย
คู่แปดใช่คู่ปิดเลยอ่ะ
คู่ปิดอ๋อแล้วต่อยอยู่นานอยู่นานไหมพี่
โอ้ยต่อย
หมายถึงว่าต่อยหลังคู่เอกอะ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเราจะไต่ไต่ไต่ขึ้นมาได้ต่อยคู่ถ่ายทอด
ก็นานเชื่อไหม พี่เคยต่อยหลังคู่หลังของหลังคู่เอกวันอาทิตย์ราชดำเนินด้วยอ่ะ
<laughs> แล้วคือเดี๋ยวต้องเล่าให้ผู้ชมฟังนี้ก่อนคือว่าวันอาทิตย์มันคือศึกที่แมวมองจะมาจับตาดูเพื่อดึงเข้าไปต่อยถ่ายทอดต่อยวันอาทิตย์คือมันจะไม่ถ่ายทอดสักคู่เลย
อ่า ใช่
แล้วสิ่งนี้คือว่าถ้าเข้าตาปุ๊บเขาจะเอาดึงไปต่อยจันทร์สมัยก่อนจะมีจันทร์พุธ
ใช่
อ่าได้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะจันทร์พุธจันทร์กับพุธแล้วก็
ราชดำเนินเหมือนกัน
รามเนินของรามเนินแล้วสิ่งนี้ก็ ถ้าเข้าตาวันอาทิตย์ปุ๊บเราก็จะได้ขยับขึ้นมาต่อยคู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่เอกวันอาทิตย์แล้วเราถึงจะได้เข้าไปสู่ศึกใหญ่ถ่ายทอด
ใช่ ใช่
พี่ต่อยหลังคู่เอกของ
หลังของหลังคู่เอก
หลังของหลังคู่เอกวันอาทิตย์แล้วตอนเข้ากรุงเทพมาครั้งแรก ตอนเข้ามากรุงเทพครั้งแรกค่าตัวเท่าไหร่ครับ
ค่าตัว มันคือแบบมันไม่เป็นตายตัวไงมันแล้วแต่ศึกบางศึก
อืมคือว่าตอนนั้นเรายังไม่มีต้นสังกัด
ใช่ไหมพี่ต่อยใช่ตอนนั้น8,000 12,000อะ10,000อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าต่อยไทยรัฐก็12,000อะไรประมาณ
อ๋อ แต่คือ แต่คือจังหวะนั้นน่ะนักมวย ง่ายถ้าพูดตามภาษามวยคือนักมวยบ้านนอกทุกคนน่ะแค่ได้ขึ้นมาเหยียบอะไม่ว่าจะต่อยศึกไหน
ใช่
ต่อยคู่ไหนอะขอแค่ได้เข้ามาเหยียบอะคือภูมิใจแล้วใช่ไหมพี่สมัยนั้น
ใช่ใช่ รู้สึกภูมิใจแล้วจริงๆยาก
สมัยแต่ก่อนมันยากใช่ไหมพี่กว่าจะได้มันไม่เหมือนสมัยนี้นะสมัยนี้ก็คือ
จริงสมัยนี้แค่มีชื่อในต่างจังหวัดก็มาต่อยคู่หนึ่ง
อืม ใช่
ถามว่าเมื่อก่อนอ่ะอันนี้ไม่ได้อวดเราก็มีชื่อนะมีชื่อเลยแหละในต่างจังหวัดเนี่ยก็มี
ใช่ก็ก่อนจะเข้ามาต่อยหลังคู่เอกก็คือเป็นแชมป์แล้วไงเป็นแชมป์
ใช่และอีกอย่างเราแบบ ต่อยกับพวกที่เคยต่อยคู่หนึ่ง
อืม
ของแบบรายการธรรมดาในกรุงเทพแล้วอ่ะคือเราชนะมาด้วยอะไรประมาณเนี้ยชนะพวกต่อยคู่ธรรมดา
อืม เออ อาจจะจังหวะเราไม่ดีเท่าเขา
ใช่ใช่ใช่คือเขามีโอกาสไปกว่าเราอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ มีโอกาสมากกว่าเออ แล้วทีนี้ก็ฟานกี่ไฟท์พี่กว่าจะได้ถ่ายทอด
โอ้ยหกไฟต์ได้อ่ะหกไฟต์ห้าหกไฟต์ได้อ่ะ
อ๋อหกไฟท์
ขนาด
แล้วก็ต่อยสจวิชิตมาตลอดเลยพี่
สจวิชิตได้แค่
ก่อนจะถ่ายทอด
ไฟต์น่า น่าจะไฟต์เดียวแล้วครับแล้วทีนี้ก็เหมือนว่า
อ๋อ
วอยวัฒนานนท์ก็แบบ ตอนนั้นมีพวกกิ่งซางเล็กอะไรก็มาใช่มาซ้อมมาแล้วมวยเด็กจาก
กิ่งซางเล็กต่อหลักสอง
ต่อสองก็มาซ้อมด้วยทีนี้ก็แบบเออก็ต่อสองมวย เท่าเราอะมีเยอะ
อืม
เขาก็เลยทางไว้ว่า
สมัยก็กิ่งซางเล็กรุ่นตอนนั้นก็กำลังดังเลยไหมกิ่งซางเล็ก
ก็ ใช่ก็ดัง ก็ดังอยู่อะ
ตอนกิ่งซางเล็กค่าตัวเงินแสนเนี่ยตอนที่เรามาเจอกันครั้งแรก
130,000แล้วตอนนั้นอะก็ดังแล้วอะคือได้ทุกอย่างเป็นทุกอย่างแล้วอะ
ดังแล้วอืม เออ โอเค แล้วเสร็จนี้ก็ คือก็ต่อยมาเรื่อยๆแล้ว ก็ไปอยู่ศึกไหนพี่พอ
ก็
จากสจวิชิตเสร็จแล้วไปอยู่ศึกไหน
ศึกวันทรงชัย
เพราะอะไรถึงได้ไปอยู่ศึกวันทรงชัย
ก็เพราะว่า ตอนนั้น ไว้วัดไม่มีมวยเท่ากันแล้วไงทีนี้ก็เลยบอก
อืม
คือค่ายจะบอกให้ค่ายววัฒนานนท์ค่ายตม4และค่ายต2คือจะเป็นแบบเครือเดียวกันอ่ะคือเป็นพี่น้องกันเป็นใช่เขาก็บอกเออ
อ่า พี่น้องกัน เออ ฝากซ้อมกันได้
ใช่คือเราเป็นมวยฝากซ้อมของววัฒน์แต่ว่าเขาอ่ะดูแลเราเหมือนมวยในใช่
มวยในค่ายเขา
เหมือนเป็นลูกหลานน่ะเขาคิดอย่างนั้นแล้วเขาเลยเออไปอยู่กับนภรบางว่า
เข้าใจ อ่า นครบางว่า
ใช่เป็นผู้จัดการค่ายมวยต่อหลักสองเขาก็
นครบางว่าคือ อ๋อ
แบบจะดูแลรายการให้เขาเสนอต่อยวันทรงชัยเพราะแกสนิทเคยรู้จักกับน้าทรงชัย
อันนี้ คืออย่างนี้นะคือมาอยู่ววิวัฒน์ปุ๊บพอววิวัฒน์ไม่มีตัวเท่าๆที่ซ้อมคือไปอยู่ตอหลักสองแล้วเข้าไปอยู่ในแคมป์ตอหลักสอง
ใช่ ใช่ใช่
ช่วงนั้นก็จะมีกิ่งซางเล็ก
ใช่ปากกาเหล็ก
ปากกาเหล็ก
ก็มีหลายคนอยู่อ่ะ
อ่า
แล้วก็ มีหลังๆก็มีแบบพวกมวยฝากซ้อมก็มีพี่โอเล่สิทธินิวัฒน์ก็เข้ามาซ้อมรุ่นเท่ากันอะไรประมาณเนี้ย
เอา อ๋อ อ่าแล้วก็ ต่อยศึกวันทรงชัยมาเรื่อยๆก็ต่อยราชดำเนิน
ใช่ ก็ต่อยราชดำเนินแต่ส่วนมากจะต่อยอ้อมน้อยมากกว่า
ออมน้อย
วันไหนที่แบบวันธงชัยจัดมันจะมีวันทรงชัยก็จะจัดอ้อมน้อยด้วย
เออเดี๋ยวผมลืมถามผมย้อนถามนิดนึงผมลืมถามคือพอตอนต่อยกรุงเทพเนี่ย
อ่า อืม
พี่ย้ายชื่ออะไรเพราะตอนชิงแชมป์ภาคเหนือชื่ออะไรนะ
ชื่อ อ่ะย้อนความไปก่อนนะ พอ เคยแบบก็เปลี่ยนชื่อไงแล้วพอรู้สึกแบบตอนนั้นใช้ติงหนึ่งไม่ค่อยถูกโฉลกแบบก็เลยเปลี่ยนอีกเป็นพิมพ์นิยม
เออ พิมพ์นิยม
ใช่แต่พิมพ์นิยมอาจจะดัง
อ๋อ
ดังแหละพิมพ์นิยม
ตอนสมัยอยู่ภาคเหนือ
ใช่
ภูธร
ใช่แล้วพอ
เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ
จะย้อน
เปลี่ยนจากเต็งหนึ่ง
เป็นพิมพ์นิยม
เป็นพิมพ์นิยม
อ่า
จนถึงชิงแชมป์เลยใช่ไหมพิมพ์นิยม
ไม่พอพิมพ์นิยมก็ชิงแชมป์เคยชิงแชมป์แต่ก็ไม่เคยได้พลาด
อ๋อชิงแชมป์รายการอื่นรายการเล็กๆอ๋อ
มวยสยามนี่แหละ
อ๋อหมาย
ย้อนความ
ถึงว่าพี่เคยชิงเคยได้มีโอกาสได้ชิงก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็คือพลาดไป
ใช่ สามครั้ง
สามครั้งเลย
ใช่
อ๋อ
ไม่เคยได้
แฮตทริกเหรอ
จริงๆมวยสยามสามครั้งไม่เคยได้
<laughs> เออ
มาเปลี่ยนใช้ซันเดย์เว้ย
ทำไมถึงตั้งใครตั้งให้พี่ซันเดย์
เปลี่ยน ไม่รู้เราแบบคิดว่าเราใช้ชื่อตัวเองดีไหม
อ๋อคิดเองเลย
ชื่อที่พ่อแม่เราตั้งให้
เออ
<laughs> คิดแค่นั้นไงแล้วอีกอย่างมันเรียกง่ายเออมันไม่ได้ชื่อแล้วเปลี่ยนซันเดย์ก็ชิงแชมป์ครั้งแรก
อืมซันเดย์ ซันเดย์ค่ายอะไรพี่ตอนใช้อะไร
แปด ชายใหญ่มวยไทยนี่แหละค่าย
ค่ายใหญ่เมืองไทยอ๋อ
แปดจังหวัดภาคเหนือ แล้วก็สนามยิ่งเจริญการช่างแล้วก็มา
อืม
มวยสยามรอบที่สี่
อืมชิงแชมป์ 105 ปอนด์อ่า
105 ปอนด์ได้ เฮ้ยแล้วก็คิดนี่แหละชื่อนี้
ต่อยกับใครนะพี่ตอนต่อยมา ตอนชิงแชมป์มวยสยาม
ตอนนั้นเหรอ ตอนไอ อะไรนะเพชรดาวรุ่งศิษย์เจ๊แดง
เออ ทีนี้ก็คือซันเดย์หลังจากนั้นคือใช้ซันเดย์แล้ว
และซันเดย์
อ่าที